เออจะบอกตรงว่าจริงๆอ่ะเออระหว่างหนูกับพี่แขกคือจริงๆเราคุยกันอยู่แล้วแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วแล้วเรื่องก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันไม่ได้เกี่ยวกันโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยในการร่วมงานหรือว่ามันก็ปกติค่ะใช่มันมันต้อีใจกันกับเราหนูหรอก็จริงๆก็นิดนึงค่ะเราจากแต่ว่าเราได้คุยกันแล้วค่ะ ก็ค <c oughs> ือค่ะค่ะใช่เราก็เคิดแต่ว่าเออเราไม่มีอะไรกันนะอะไรอย่างเงี้ยยังมีอะ<ด>จริี่งใครเกร็งๆบ้างไหมเวลาเราาื่องงานกัรนะไรก็จริงๆ <c oughs> จะบอกว่ามีไหมก็อย่างที่บอกค่ะเราเจอแล้แล้วก็สวัสดีเขาก็คือเราก็มีการคุยกันอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เกร็งอะไรมาแล้วเขาบอกว่ามันมีบรรยากาศอึดอัดใช่ไหมไม่มี <c oughs> <c oughs> ไม่มีปกติค่ะใ <c> ช <oughs> <อ>่คือได้มีการได้มีการคุยกันหลังไหมเตรียมใจอะไรกันไหม จร,จริงๆมีค่ะจริงๆเราก็อย่างที่บอกค่ะเราเจอกันหลายรอบเนาะแล้วเราก็อย่างที่บอกอย่างมาเจอนี้เราก็มีคุยกันว่าเออถ่ายถาแบบเป็นไ,ปไงบ้างสบายดีหรือเปล่าก็อย่างเงี้ยก็คือหนูว่ามันก็ปกติไม่ได้มีอะไรไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดหรืออะไรเงี้ยค่ะอย่าง,างค,คำพูดไหนทุกมีแฉมาพูดกับเราแล้วเรารู้สึกสบายใจและโล่งใจมันเอดดเราเข้ใจเราออกจริงๆไม่เราก็บอกว่ามันมันไม่มีคําพูดไหนแต่หมายถึงว่าเวลาเราเจอกันแล้วเราแบ<พ>บเอ้ยสบายดีไหมเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองการแสดงออกมากกว่า ใช่ค่ะเหมือนตอนแรกจะมีค่ะตอนแรกมอ๋อค่ะจริงหนูยังไงก็ได้ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วค่ะใช่ไม่ได้ไม่ได้มีการไม่สดุกใดเลยไม่มีค่ะไม่มีอย่างอย่างกับข้อสัมงท่า์กับแคมเป็นยังไงบ้างครเพราะว่าก่อนนั้นเราก็ต้ข่าวมาว่าอันนี้คือตั้งแต่หรือว่าองไรตั้งแต่ที่มันจบไปนานเลยก็คือจบขาด ขาดขาดขาดใช่ก็ไม่ไม่อย่างที่บอกค่ะไม่มีรีเทิร์นแน่นอนคือหมดอย่างตัวเราลุกออนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คืออย่างที่บอกกับคนเราเวลามันเจออะไรมาสุดท้ายมันก็ต้องลุกออนคนเราคงต้องเดินหน้าต่อไปอยู่แล้วค่ะอย่างภาพล่าสุดที่คนเห็นรือถ่ายมาเป็ไปเจอกันไปเจอกันดูค่ะก็อย่างที่บอกค่ะเออตอนนั้นเออหนูมีไปเที่ยวที่หัวหินซึ่งหนูว่าไปกับเพื่อนอยู่แล้วค่ะแล้วจริงๆบางเอิญไปเจอที่นั่นมากกว่า ไม่ไม่ได้มีการเดิคุยจริงๆก็มีคุยมีคุยค่ะแล้วก็คุยกันปกติใช่แบบพี่น้องปกติอ๋อหมายถึงว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ของเราก็คือแบบยังยังคุยได้ปกติอยู่ในคนรัสถานะก็คุยกันได้ปกติค่ะใช่แต่คนรัสถานะแล้วกดใจตัวเองตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็เรื่อยๆค่ะยังไม่รีบยังไม่รีบเห็นว่าตอนนี้เราก็มีมูกออนแล้วเหมือนกันก็อย่างที่บอกก็คืออย่าง ก็มีคุยบ้างแต่ว่าหมายถึงว่ายังไม่ได้รีบร้อนอะไรค่ะก็เรื่อยๆแต่วนพรนที่ผ่านมามันทำให้เราต้องดูละเอียดขึ้นไหนือเป่าก็มีบ้างด้วยอายุด้วยอายุมากขึ้นเนาะแล้วก็แบบเราก็ผ่านอะไรมาหลายอย่างแล้วอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เหมือนเวลาจะทําอะไรมันต้องคิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกําแพงมันสูงขึ้นไหมคะนักว่ากความรักขางใก็นิดนึงก็กลัวนิดนึงอะไรย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราแบบว่ ไ,ไม่ใจลอใช่เราก็ค่อยๆเป็ยนค่อยๆไปดีกว่าเมืม่อวันไหนที่มันใช่เดี๋ยวมันก็จะใช่ไไอย่างาถ้าครั้งใหม่ที่เราจะจะมีในครั้งหน้าอย่างเงี้ยเราจะเป็นผู้แต่งอะเองหรือจะมีแบบให้หลายๆคนช่วยตัดสินใจก็ <c oughs> ครั้งนี้ก็น่าจะมีให้หลายๆคนร่วมกันตัดสินใจด้วยอะไรเงี้ยค่ะว่าเออคนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆไม่ไม่ได้แบบว่าต่อโจงว่าจะต้องเป็นคุยขายอย่างที่บอกคือตอนนี้มันก็โสดเนาะอะไรอย่างเงี้ยยังใช้คำว่าโสดได้อยู่นะยังใช้คำว่าโสดได้อยู่ค่ะเป็นโสดไม่สนิทไหมหือว่าก็จะเรียกว่าอะไรอ่ะคือก็หมายถึงว่าเราก็คุยคุยเรื่อยๆศึกษาดูใจกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่คอยนิดนึงแบบว่า้าเหมือนเหมือนเหมือนก่อนหน้ามันจะมีข่าวนิดนึงก็คือเหมือนทางพี่แชมป์เหมือนไปสนิทกับทางพี่ยาอะไรเงี้ยมันมีข่าวออกมาอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกยังไงบ้างอ๋อไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะก็อย่างที่บอกเขาอาจจะรู้จักกันก่อนอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าถามหนูตอนนี้อย่างที่บอกไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาเลยเราไม่ได้รู้เรื่องตรงนี้มาก่อนไม่ได้รู้ค่ะใช่แต่เรากับเพียนี่ไม่ได้รู้จักกันก็อย่างที่มอกก็คือเหมือนร่วมในการเดียวกันแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเขาจะไปรู้จ,จักรู้สนิทอะไรกันมันเป็นสิทธิของเขาค่ะเพราะหนูไม่ได้อยูอ่กับเขาแล้วเพราะเราเราเราไม่ได้มีคุยเรื่องนี้กับเขาเขาไม่ได้คุยค่ะจริงๆช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ติดต่อกัอนเลยสักนใชโ่โอเคค่ะเขาคือบครเขาคือใคร